เรื่องราวที่โอกำลังจะเล่าวันนี้เนี่ยนะคะ เป็นเรื่องราวปมปัญหาความขัดแย้งที่ทำให้เกิดสงครามขึ้นค่ะ สงครามที่โอกำลังพูดถึงเนี่ยมันเป็นสงครามอิรักอิหร่านค่ะ ถ้าเพื่อนๆเคยได้ยินเนี่ยสองประเทศนี้เนี่ยเขามีความขัดแย้งกันมานานมากทีเดียวค่ะ ระยะเวลาทั้งหมดที่เขาได้รบกันแบบจริงๆเลยเนี่ยนะคะ เป็นระยะเวลา 8 ปีค่ะ แน่นอนว่ายาวกว่าสงครามโลกครั้งที่ 1 แล้วก็สงครามโลกครั้งที่ 2 แล้วสงครามในครั้งนี้เนี่ยนะคะ เป็นสงครามที่มีความเสียหายหรือว่าสร้างความเสียหายเนี่ยมากกว่าสงครามโลกครั้งที่ 1 อีก พูดง่ายๆว่าเงินที่มันสูญเสียไปเนี่ยมันเป็นจำนวนมหาศาลมากค่ะ ปมปัญหาความขัดแย้งในครั้งนี้ที่มันเป็นชนวนไปสู่สงครามเนี่ยมันจะเป็นอะไร วันนี้โอจะพาไปรู้จักกับปมปัญหาหรือว่าชนวนต้นเหตุที่ทำให้เกิดสงครามอิรักอิหร่านขึ้นค่ะ ความขัดแย้งระหว่าง2ประเทศนี้นะคะ ก็คือประเทศอิรักกับประเทศอิหร่านเนี่ยเขาได้เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่เดือนกันยาปี 1980 ถึงเดือนสิงหาปี 1988 ค่ะ ก็อย่างที่โอบอกไปว่ามันเป็นระยะเวลา 8 ปีที่เขาได้รบกัน ซึ่งสงครามที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ยนะคะ เรียกได้ว่าสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจแบบยับเยินมากค่ะ เพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยเขาได้มีการประเมินมูลค่าความเสียหายออกมาค่ะสรุปว่าสงครามอิรักอิหร่านเนี่ยนะคะ ได้ทำความเสียหายมากถึง 30.6 ล้านล้านบาท ถ้าแปลเป็นเงินไทยนะ ถ้าเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยก็จะประมาณ 1.2 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ เรียกได้ว่าเสียหายแบบมหาศาลมาก ความขัดแย้งของเขาเนี่ยนะคะ เริ่มต้นมาจากเรื่องเชื้อชาติค่ะ เพราะว่าประชาชนอิรักเนี่ยหรือว่าคนประเทศอิรักเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่เลยเนี่ยเขาจะเป็นคนอาหรับค่ะ แล้วเขาก็ใช้ภาษาอาหรับิก ส่วนประชากรส่วนน้อยของประเทศอิรักเนี่ยเขาจะเป็นคนเปอร์เซียค่ะ ก็คือมีเชื้อสายเปอร์เซีย แล้วก็ใช้ภาษาเปอร์เซีย ซึ่งประชากรส่วนน้อยเนี่ยแหละค่ะที่เขาจะต้องเป็นรองอยู่เสมอ แล้วเขาเนี่ยก็จะต้องถูกกดขี่ข่มเหงจากชาวเชื้อสายอาหรับที่เขาเป็นประชากรส่วนใหญ่ของประเทศ และก็แน่นอนว่าชาวอิรักเชื้อสายเปอร์เซียเนี่ยเขาไม่พอใจหรือว่าเขาคับแค้นใจชาวอิรักเชื้อสายอาหรับค่ะ ในขณะเดียวกันค่ะ ปัญหาเหล่านี้เนี่ยที่มีความเกี่ยวข้องกับเชื้อสายเชื้อชาติเนี่ยมันก็เกิดขึ้นกับประเทศอิหร่านเหมือนกันค่ะในตอนนั้น เพราะว่าในประเทศอิหร่านเนี่ยนะคะ ประชากรส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยเป็นเชื้อสายอาหรับแล้วก็เปอร์เซียอย่างละครึ่งเลยค่ะแต่ว่าประชากรส่วนใหญ่หรือว่าคนส่วนใหญ่ที่เขาปกครองประเทศเนี่ยนะคะ เขาจะเป็นเชื้อสายเปอร์เซียค่ะ ที่เขาปกครองประเทศอิหร่าน ซึ่งแน่นอนว่าจุดนี้แหละค่ะมันทำให้ คนเชื้อสายอาหรับในอิหร่านเนี่ยเขาไม่พอใจคนเชื้อสายเปอร์เซียที่อยู่ในอิหร่านเหมือนกันค่ะ คนอิหร่านเชื้อสายอาหรับส่วนใหญ่ของประเทศอิหร่านเนี่ยนะคะเขาจะอาศัยติดกับดินแดนค่ะ ก็คือติดกับเขตชายแดนของประเทศอิรักค่ะ ซึ่งในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยนะคะมันเป็นแหล่งน้ำมันที่สำคัญของประเทศอิหร่านเขาค่ะ แต่ว่าเมื่ออยู่ติดกับชายแดนของประเทศอิรักเนี่ยประเทศอิรักเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าเฮ้ยไอพื้นที่ตรงเนี้ยมันเป็นของประเทศเขาส่วนประเทศอิหร่านเนี่ยก็บอกเหมือนกันว่าพื้นที่ตรงนี้มันเป็นของประเทศเขาแน่นอนว่ามันมีความขัดแย้งเกิดขึ้นค่ะ ทหารของสองประเทศนี้เนี่ยนะคะ เรียกได้ว่าในตอนนั้นเนี่ยตีกันบ่อยมากค่ะ ยิงกันไปก็ยิงกันมา แต่ว่ามันเป็นการยิงกันแบบย่อมๆนะคะ มันยังไม่ได้เกิดสงครามขึ้นนะ นอกจากปัญหาของเชื้อชาติ ปัญหาของดินแดนแล้วเนี่ยนะคะ ยังมีอีกหนึ่งปัญหาที่เขาจะต้องเจอในตอนนั้นค่ะ ก็คือปัญหาของชนกลุ่มน้อยค่ะ ซึ่งชนกลุ่มน้อยกลุ่มนี้เนี่ยนะคะ เรียกว่าชาวเคิร์กค่ะเขาเป็นเชื้อสายอารยันนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยชาวเคิร์กเนี่ยเขาไม่มีประเทศเป็นของตัวเองนะ เขาอาศัยอยู่ในพื้นที่ของอิรัก อิหร่าน ตุรกี แล้วก็สหภาพโซเวียตค่ะ สิ่งที่เขาทำในตอนนั้นค่ะ คือเขาเนี่ยได้ดำเนินกิจกรรมทางการเมืองค่ะ เพื่อที่จะนำไปสู่การตั้งรัฐอิสระให้กับตนเองแล้วนอกจากนั้นเนี่ยเขายังได้ก่อจลาจลขึ้นในประเทศอิหร่านด้วยค่ะ ซึ่งต่อมาเนี่ยเขาได้มีการปราบปรามอย่างหนักเลยนะในประเทศอิหร่านในตอนนั้น มีชาวเคิร์กจำนวนมากเลยค่ะ ที่เขาได้หนีเข้าไปอยู่ในประเทศอิรักค่ะ ซึ่งการตั้งรัฐของเขาที่ประเทศอิหร่านเนี่ยมันถูกปราบปรามแบบรุนแรงค่ะ เขาไม่สามารถที่จะตั้งรัฐอิสระในประเทศอิหร่านได้ แต่แน่นอนว่าเขาหลบหนีเข้าไปในประเทศอิรักได้แล้วเนี่ยเขาก็คิดที่จะตั้งรัฐอิสระในประเทศอิรักเหมือนกัน และต่อมาในปี 1969 เนี่ยนะคะ ชาวเคิร์กที่เขาได้เข้ามาอยู่ในประเทศอิรักเนี่ยเขาก็ได้สร้างปัญหามากขึ้นเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งพระเจ้าชาแห่งอิหร่านเนี่ยเขาได้ยื่นมือเข้ามาช่วยชาวเคิร์กค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านการเงิน ด้านการทูตแล้วก็ด้านอื่นๆอีก จนต่อมาในปี 1974 ค่ะ รัฐบาลของอิรักเนี่ยเขาได้เข้าคุยเจรจากับรัฐบาลของอิหร่านค่ะ เพราะว่าอิหร่านในตอนนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นชาติที่แข็งแกร่งชาติหนึ่งเลยค่ะ นอกจากนี้เนี่ยเขายังได้เป็นมิตรกับสหรัฐอเมริกาด้วย การคุยการเจรจาทั้งหมดนะคะ ก่อให้เกิดสนธิสัญญาขึ้นค่ะ สนธิสัญญานี้เนี่ยเรียกว่าสนธิสัญญาแอลเจียค่ะ และต่อมาในปี 1975 เนี่ยทางอิหร่านเขาได้บอกกับอิรักค่ะว่าโอเคเขาจะไม่สนับสนุนชาวเคิร์กแล้วแต่แลกกับการที่อิรักเนี่ยจะต้องสูญเสียดินแดนบางส่วนให้กับอิหร่านค่ะ จากสนธิสัญญานี้เนี่ยนะคะอิรักเนี่ยเขามองอิหร่านว่าอิหร่านเนี่ยไม่ได้แก้ปัญหาชาวเคิร์กที่อยู่ในอิรักจริงๆ แถมอิรักยังต้องสูญเสียอาณานิคมหรือว่าดินแดนบางส่วนไปให้กับอิหร่านด้วย ซึ่งเขามองว่าสนธิสัญญาตรงนี้มันไม่เป็นธรรมสำหรับเขา ต่อมาเนี่ยสงครามก็ได้เริ่มเกิดขึ้นค่ะ เมื่ออิรักเนี่ยเขาเริ่มเข้าไปลุกรานอิหร่านค่ะ ในวันที่ 22 กันยาปี 1980 ก็ที่เขาเข้ามาเนี่ยเพราะว่ามันมีเรื่องของข้อพิพาทชายแดนด้วยค่ะที่เขาเนี่ยได้มีปัญหากันมายาวนานนะและในปี 1979 เนี่ยอิหร่านเขาก็ได้ตัวผู้นำคนใหม่ค่ะซึ่งผู้นำคนนี้เนี่ยเขามีชื่อว่าลูฮุลลอโคไมนีค่ะนอกจากเขาจะเป็นผู้นำสูงสุดในตอนนั้นแล้วเนี่ยเขาได้ประกาศตนเองค่ะเป็นผู้นำอิสลามนิกายชีอะห์ด้วยสิ่งนี้แหละค่ะมันเลยทำให้คนมุสลิมที่เขาอยู่ในอิหร่านส่วนใหญ่เนี่ยเขาลุกขึ้นมาก่อจลาจลค่ะเพื่อต่อต้านการปกครองของรัฐบาลนิกายซุนนีค่ะในขณะเดียวกันค่ะในตอนนั้นที่อิหร่านเขาเกิดความวุ่นวายเนี่ยอิรักเนี่ยเขาพยายามที่จะนำตัวเองค่ะหรือว่านำประเทศอิรักเนี่ยเข้ามาครอบครองพื้นที่ของอ่าวเปอร์เซียแทนอิหร่านค่ะแต่ว่าก็อยู่ได้ไม่นานค่ะเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยอิหร่านเขาได้ตอบโต้กลับค่ะนอกจากนี้เขายังได้ชิงพื้นที่หรือว่าชิงดินแดนที่เขาเสียไปเนี่ยกลับคืนมาทั้งหมดด้วยในเดือนมิถุนายนปี 1982 และตลอด 6 ปีจากปี 1982 เนี่ยนะคะอิหร่านเนี่ยเขาได้เป็นฝ่ายบุกไปในดินแดนของอิรักค่ะและแม้ว่าคณะรัฐมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเนี่ยนะคะเขาได้ขอร้องให้มีการหยุดยิงเนี่ยเป็น10 ครั้งเลยแต่ว่าการสู้รบเนี่ยก็ดำเนินต่อไปค่ะจนกระทั่งมาถึงวันที่ 20 สิงหาคมปี 1988 เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้สิ้นสุดลงค่ะทั้งสองฝ่ายเนี่ยเขาได้ยอมรับคำขอหยุดยิงค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยอิหร่านเนี่ยเขาต้องใช้เวลาหลายสัปดาห์เลยค่ะเพื่อที่จะถอนกองกำลังหรือว่าถอนกองทัพของเขาออกจากอิรักและก็ได้ส่งเชลยศึกสงครามคนสุดท้ายกลับประเทศของตัวเองในปี 2003 ค่ะสงครามอิรักอิหร่านที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะรวมแล้วมีผู้เสียชีวิตทั้งหมดเลยเนี่ยประมาณ1 ล้านคนค่ะแต่ว่าไม่มีฝ่ายใดเลยนะคะที่สูญเสียดินแดนหรือว่าสูญเสียอาณานิคมของตัวเองและกว่าที่ UN เขาจะประกาศนะคะว่าประเทศอิรักเนี่ยเป็นฝ่ายที่เริ่มสงครามเนี่ยเวลามันผ่านไปถึง 12 ปีแล้วค่ะเขาเพิ่งจะมาประกาศในวันที่ 11 ธันวาคมปี 1991 ซึ่งแน่นอนว่าสงครามมันจบไปตั้งแต่ปี 1988 แล้วและนอกจากอิรักที่เขาเข้าไปรุกรานอิหร่านเนี่ยนะคะอิรักเนี่ยเขายังได้ไปรุกรานคูเวตด้วยค่ะซึ่งเหตุการณ์ที่เขาไปรุกรานคูเวตเนี่ยมันได้บานปลายกลายไปเป็นสงครามอ่าวค่ะแต่ว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยโอจะมาเล่าให้ฟังถึงสงครามอ่าวนะคะว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรยังไงบ้างและนี่นะคะก็คือเหตุการณ์ค่ะหรือว่าปมปัญหาความขัดแย้งแล้วก็ชนวนของสงครามนะคะยังไงถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยมีข้อมูลที่ดีกว่าโอนะคะเพื่อนๆสามารถแนะนำโอได้นะคะหรือว่าโอเนี่ยเล่าแล้วขาดตกบกพร่องตรงไหนไปเนี่ยโอต้องขออภัยในหน้าที่นี้ด้วยนะคะยังไงเพื่อนๆเนี่ยช่วยคอมเมนต์หรือว่าช่วยแนะนำข้อมูลให้โอเพิ่มเติมได้นะและเหมือนเดิมนะคะข้อมูลทั้งหมดเนี่ยโอหามาจากในอินเทอร์เน็ตนะคะโอไม่ได้มีเจตนาที่จะด่าทอหรือว่ากล่าวหาบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะคลิปนี้เนี่ยโอทำขึ้นมาเพื่อเป็นสารคดีเพื่อเป็นความรู้เท่านั้นนะ ยังไงถ้ามีข้อผิดพลาดตรงไหนเนี่ยโอต้องขออภัยด้วยค่ะ แล้วก็เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องโอไว้นะคะ ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบคลิปที่โอทำมาเนี่ยเพื่อนๆก็กดติดตามโอได้นะ วันนี้เนี่ยโอจะต้องไปแล้วค่ะ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรเนี่ยฝากเพื่อนๆติดตามด้วยค่ะ take care ดูแลนะคะเพื่อนๆเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย